ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ นะวันนี้นะครับ ผมนะครับจะมาอธิบายข้อสอบนะที่อยู่ในเพจกฎหมายสำหรับสอบตำรวจนะครับ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองนะครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์เฉลิมวุฒิสารกิจนะครับ อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ม.พะเยานะครับซึ่งผมก็สอนในรายวิชากฎหมายอาญานะครับกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับแล้วก็ กฎหมายลักษณะพยานนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเฉลยข้อสอบนะที่มีความน่าสนใจ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ในส่วนของข้อสอบในลักษณะนี้นะครับจะอยู่ในคอร์สติวกฎหมายสำหรับสอบพนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับเยอะมากนะครับประมาณ 1,000 กว่าข้อนะครับแล้วผมก็ยัง ออกข้อสอบให้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูนะครับข้อสอบข้อนี้นะทุกท่านลอง กดวิดีโอหยุดไว้นะครับแล้วก็ลองทำข้อสอบดูก่อนนะครับแล้วก็เมื่อทำแล้วนะครับผิดถูกยังไงไม่เป็นไรอยู่แล้วครับเดี๋ยวเรามาดูเฉลยไปพร้อมๆกันนะครับ ลองทำดูนะครับ โอเคนะครับ สำหรับข้อนี้นะครับ ใน1เนี่ย ได้ใช้ให้ใน2เนี่ยไปฆ่าใน3ใน2ตกลงนะเพราะเห็นว่าได้ค่าจ้างแพง แต่ใน2เนี่ยไม่มีปืนครับนะใน1จึงให้ยืมปืน ใน2ใช้ปืนที่ยืมมาจากใน1เนี่ยนะครับไปยิงใน3จนถึงแก่ความตาย นะครับใน1เนี่ยมีความผิดฐานใด นะครับแน่นอนครับว่า ใน1เนี่ยนะครับมีการกระทำเนี่ยอยู่2การกระทำใช่ไหมครับการกระทำแรกก็คือ ไปใช้ให้ใน2เนี่ยไปฆ่าใน3นะครับโดยการจ้างนะแล้วก็ใน2เนี่ยก็ตกลงด้วยนะครับอันนี้คือประเด็นที่1นะ ส่วนประเด็นที่2ก็คือตัวของ ใน2เนี่ยไม่มีปืนครับเป็นมือปืนแต่ไม่มีปืนนะก็เลยยืมปืนใน1ไปยิงใน3จนถึงแก่ความตาย นะครับอันนี้เป็นการกระทำที่2นะครับถ้าหากว่าเรา พิจารณาดูเนี่ยนะครับ ในประเด็นที่1เนี่ยนะครับที่ใน1ได้ใช้ให้ใน2ไปฆ่าใน3เนี่ย นะครับโดยการจ้างเนี่ยนะครับแล้วก็ ใน2ก็ตกลงเนี่ยนะครับจริงๆแล้วหลักในเรื่องของการเป็นผู้ใช้ให้ผู้อื่นกระทำความผิดเนี่ยนะครับ จะอยู่ในประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา 84 นะครับเดี๋ยวทุกท่านมาดูนะครับ มาตรา 84 อันนี้คือ ประมวลกฎหมายฉบับอิเล็กทรอนิกส์นะครับนะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ความผิดฐานเป็นผู้ใช้เนี่ยนะครับอยู่ในมาตรา 84 นะครับ ผู้ใดก่อให้ผู้อื่นเห็นไหมครับผู้ใดก่อให้ผู้อื่น กระทำความผิดนะ ไม่ว่าด้วยการใช้บังคับขู่เข็นจ้างวานหรือยุยงส่งเสริมนะครับหรือด้วยวิธีอื่นใดนะครับผู้นั้นเป็นผู้ใช้ให้กระทำความผิด นะเมื่อใช้แล้วนะครับไม่ว่าผู้ถูกใช้จะ ยินยอมกระทำหรือว่าไม่ยินยอมกระทำเนี่ยนะครับนับตั้งแต่ที่ได้ใช้ปุ๊บเนี่ย ผู้ใช้เนี่ยมีความผิดฐานเป็นผู้ใช้ทันทีนะรับโทษ1ใน3ส่วน นะครับแล้วถ้าหากว่าผู้ถูกใช้เนี่ย ได้ไปกระทำความผิดตามที่ได้ใช้ นะครับผู้ใช้เนี่ยก็ต้องรับโทษเสมือนเป็นตัวการ นะครับเพราะฉะนั้นในประเด็นนี้ครับ ตัวของ ใน2ซึ่งเป็นผู้ถูกใช้เนี่ยนะครับที่เป็นมือปืนเนี่ย เขาได้ไปกระทำความผิด ตามที่ได้ใช้แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นความรับผิดของในหนึ่งเนี่ย จึงจะต้อง รับโทษเสมือนเป็นตัวการถูกต้องไหมครับก็คือ รับโทษเช่นเดียวกับใน2เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของใน2เนี่ย เป็นการฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะมีการคิดวางแผนแล้วก็ไปฆ่านะครับเป็นการฆ่าคนโดยไตร่ตรองไว้ก่อนตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา289อนุ4ใช่ไหมครับ ใน1ก็ต้องรับโทษเช่นเดียวกับใน2นะครับก็คือรับโทษฐาน ฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเช่นเดียวกันนะเพราะว่าเป็นผู้ใช้ให้ผู้อื่นกระทำความผิดนะก็ต้องรับโทษเสมือนเป็นตัวการ นะครับ ประเด็นเกี่ยวกับผู้ใช้เนี่ย ไม่ได้ยากอะไรครับนะแต่ว่าประเด็นที่ยากเนี่ยจะอยู่ในส่วนของผู้สนับสนุน นะครับก็คือตัวของนี่หนึ่งเนี่ยนอกจากใช้เขาแล้วยังไม่พอนะครับยังให้เขายืมปืนไปฆ่า ใน3ด้วย นะครับซึ่งการกระทำตรงนี้ นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันคือการให้ความช่วยเหลือหรือความสะดวกในการที่ผู้อื่นกระทำความผิด นะครับถ้าคนที่ให้ยืมปืนเนี่ยไม่ใช่ใน1นะเป็นใน4ใน5ใน6เนี่ย ใน4ใน5ใน6เนี่ยจะมีความผิดฐานเป็นผู้สนับสนุนให้ผู้อื่นกระทำความผิดทันทีครับ นะครับแต่ว่าคำว่าทันทีในที่นี้ นะครับไม่ใช่ว่าพอให้ยืมปืนเขายังไม่ได้เอาไปยิงใครเนี่ย มีความผิดทันทีไม่ใช่นะครับ ความรับผิดของผู้สนับสนุนเนี่ย นะครับมันจะมีขึ้นได้เนี่ยนะครับก็ต่อเมื่อ ความผิดที่เขาให้การสนับสนุนเนี่ยมันเกิดขึ้นเช่นเอาปืนที่เขาให้ยืมเนี่ยไปยิงคนแล้ว นะครับผู้สนับสนุนถึงจะมีความรับผิด นะครับแต่ว่าวันที่ให้ยืมปืนเนี่ยยังไม่ผิดเพราะว่าไอ้คนที่ยืมปืนเนี่ยเขายังไม่ได้กระทำผิด นะมันคนละกรณีกับผู้ใช้นะครับผู้ใช้เนี่ยใช้แล้วผิดทันที1ใน3นะครับ ทีนี้คำถามก็คือว่าเอาในเมื่อใน1เนี่ยให้ยืมปืนเนี่ย ไปฆ่าใน3เนี่ยใน1จะมีความผิดฐานเป็นผู้สนับสนุนอีกไหม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการกระทำของในหนึ่งมันก็เข้าหลักเกณฑ์ของการเป็นผู้สนับสนุนนะครับ ผู้ใดให้ความช่วยเหลือหรือความสะดวกในการที่ผู้อื่นกระทำความผิดก่อนหรือขณะ นะผู้นั้นเป็นผู้สนับสนุน นะครับแต่ <laughs> เมื่อว่าในหนึ่งเนี่ยเขาเป็นผู้ใช้ไปแล้วนะครับแม้ต่อมาจะมีให้การสนับสนุน นะครับในการกระทำความผิดเช่นให้เงินให้ทรัพย์สินอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้ปืน ในหนึ่งก็ไม่ต้องรับผิดฐานเป็นผู้สนับสนุนอีกนะครับเพราะว่าความรับผิดฐานเป็นผู้ใช้เนี่ยนะครับมันเป็นความผิดที่มันกลืน ความรับผิดของผู้สนับสนุนไปแล้วนะครับแล้วก็โทษตามกฎหมายเนี่ยมันก็หนักกว่าด้วย นะครับเพราะว่า เมื่อผู้ถูกใช้ได้กระทำความผิดเนี่ย นะผู้ใช้รับโทษเสมือนเป็นตัวการ นะครับแต่ว่าในส่วนของ โทษของผู้สนับสนุนเนี่ยนะครับรับโทษเพียงแค่2ใน3ส่วนเท่านั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับนะในหนึ่งเนี่ยมีความผิดฐานเป็นผู้ใช้รับโทษเสมือนเป็นตัวการ นะครับ แล้วก็ ในหนึ่งเนี่ยนะครับไม่มีฐานไม่มีความผิดฐาน นะครับ เป็นผู้สนับสนุนนะเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คือข้อ2นะครับข้อขอนะครับในหนึ่งมีความผิดฐานเป็นผู้ใช้รับโทษเสมือนเป็นตัวการในความผิดฐานฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อน นะครับข้อกอไก่เนี่ยไม่ใช่นะครับเพราะว่า เขาไม่ได้รับโทษแค่1ใน3นะครับเขารับโทษเสมือนเป็นตัวการโทษ1ใน3เนี่ยคือโทษตอนที่เขาไปใช้ นะครับเมื่อผู้ถูกใช้ได้กระทำความผิด โทษจะไม่ใช่1ใน3ครับจะเป็นโทษรับโทษเสมือนเป็นตัวการ นะครับส่วนข้อคอควายนะครับกับข้อ งองูเนี่ยก็ไม่ใช่อยู่แล้วนะครับไม่ใช่อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อขอไข่นะครับ ทุกท่านครับ ถ้าหากว่าอยากจะทำข้อสอบในลักษณะนี้นะครับแล้วก็ได้ดูวิดีโอเฉลยในลักษณะนี้นะครับสามารถที่จะสมัครติวนะครับคอร์สติว กฎหมายสำหรับสอบพนักงานสอบสวนนะครับทั้งรอบบุคคลภายนอกนะครับแล้วก็รอบบุคคลภายใน นะครับข้อสอบในคอร์สเนี่ยมันจะมีทั้งยาก ง่ายยากมากๆก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าข้อสอบจะออกในลักษณะไหนนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านสามารถจะทำข้อสอบนะครับได้แน่นอนนะครับถ้าหากว่าผ่านการติวข้อสอบนะครับในจำนวนพันกว่าข้อนะครับแล้วก็ ในช่วงใกล้สอบเนี่ยผมก็จะติวสดให้ด้วยนะครับในรอบบุคคลภายในเนี่ยติวสดไปให้27 ครั้งนะครับ27 ชั่วโมงเนี่ยคุ้มมากๆนะครับทุกท่านครับทั้งหมดนี้นะครับเพียง 2,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ โอเคครับทุกท่านครับขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันในโอกาสหน้าสวัสดีครับ